โอเค สวัสดีครับที่ผมนายพิเศษอยู่เกมที่ชื่อว่า อ่า Hamtaro Rainbow Rescue นะผมก็กลับมาต่ออีกครั้งกับการตามหา ใบ clover สี่กลีบนะผมที่ part ที่แล้วเราเล่นกันไปแล้วแบบ หาไม่เจอนะผมจนกระทั่งเวลาคลิปล่วงเลยไปถึงสี่สิบกว่านาทีนะครับฉะนั้นแล้วเราครั้งนี้เราจะมาหาให้เจอกัน คิดว่า part นี้จะจบเร็วนะผมเป็น part ต่อเนื่องแล้วกันนะผมป่ะลุย เขาบอกมาทางนี้นะผม เราต้องไปตามที่เขาบอก แล้วได้เจอสิ่งดีๆ ไปกันเลย โหเมล็ดเยอะมาก ฟรีๆเลยอ่ะโหเป็นร้อยเลย ไหนดูซิ โอ๊ยนี่มันนักกล้าม ตรงนี้ทางซ้ายไปได้ไหมเอาซ้ายไปไม่ได้งั้นขวาล่ะ เออเราทำความสะอาดอยู่ตอนนี้ทางปิด You are the right อะไรวะไอ้ Coffee Bean Torch Champ อ๋อ ไอ้นี่ไงอะไรวะถ้วยกาแฟแชมป์เนี่ยฮัมฮ่าโอ้โหกล้ามเนื้อ เออ การ์ด Silver Spoon นายมีหรือเปล่าโอ้มีนี่นา lucky card Silver Spoon อ้า คือต้องไปการ์ดเพราะว่าต้องมีการ์ดนั่นทางถึงจะเปิดได้นะแล้วก็ไปไอประตูเนี่ยได้ข่าวว่าแฮมสเตอร์เกือบแปดเก้าตัวช่วยกันงัดไอ้บ้านนี่งัดคนเดียว ให้ตายเถอะกล้ามเนื้อแม่งยังแข็งแกร่งยิ่งนัก พลังนี้ถ้าได้แต่ใดมา เดี๋ยวแป๊บนึง test อะไรก่อนอ่ะ ไปทดสอบว่ามันอีแบบภาพเสียหรือเปล่าไม่น่าเสียครับอุ๊ยอะไรอ่ะเอาโบ เอาโบนี่นะ แฮมห้า ไงกำลังรออยู่เลย คือฉันมาตามหาช่วยตามหา clover อะไรอย่างเงี้ยเออ ใบ clover เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในหนังสืออ่ะ ฮะ อยู่ในอยู่ในหนังสือจริงเหรอเนี่ย ใช่แต่ฉันเปิดหนังสือไม่ออกอะสิอืมคิดไม่ออกด้วยว่าจะเปิดหนังสือยังไงอะ โอเคโอเคโอเค อะไรอะ ฮะ นั่นมัน หรือว่าจะเป็น คีย์ที่เอาไว้เปิดหนังสือน่ะ ฮะบ้าน่ะ ใช่ นั่นแหละมันมีคีย์เอาไว้เปิดหนังสือยังไงล่ะ ต้องรวบรวมคีย์ครบแล้วเปิดมันโอ้สุดยอดไปเลยแม็กเวล จ้ะ หน้าที่หน้าที่ใครหน้าที่กลูอีกแล้ว โอเคว่าเราพยายามเปิดหนังสือกันเถอะ Puzzle Scramble นะผมก็เป็นการเปิดหนังสือ คนทำได้ต้องเป็นแม็กเวลแหละชัวร์นี่ไง ไปเลย โอ้พี่ Ready go โอ้ คุณพระ เชดเด้ เชดโดโอริโอห้าบาท อะไรวะ โอ้โหพี่ เอา ยากเหมือนกันเนี่ย โอ้โห อืม เอาใส่ไม่ลง มันเอาพอดีเป๊ะด้วยนะ และคำว่าพอดีเป๊ะของมันเนี่ยทำทำเงางานหยาบมาก เฮ้ย ใส่เออ อันนี้อีกอันนึง เยี่ยม ตึ๊ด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  มีความสุข เกมมีความสุข อึ๊บ อันนี้ โอเค อันสุดท้าย เย้สำเร็จ ได้กุญแจแล้ว โอ้ยาก ยากแท้ สี่สิบเจ็ด point ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ไม่ได้แย่อะไร ไม่ได้ดีอะไรนะผม โอเคสำเร็จแล้วเปิดได้แล้วนะผม นี่ไงใบ clover นี่มัน นี่มันใบ clover สี่กลีบนี่นะ สำเร็จแล้วเราเจอใบ clover สี่กลีบแล้ว เย้ โอเค ทีนี้ได้สีเขียวแล้วนะผม โอเค ทีนี้แหละเราได้สีเขียวกันแล้วนะผมเขาว่าอย่างนั้นฮะสุดยอดเลย ไปกลับไปที่คลับเฮาส์กันเถอะทุกคน เย้ อันนี้บินกลับเฉยเลย อะไรอ่ะ โอคิวเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไม ทำแบบทำแบบเสียงมันไม่ดีใจเลยอะไรเงี้ยเอออ่า หาก็เจอแล้ว โอเค ฉันก็ว่าหายไปไหนอันนี้คือสิ่งที่เธอให้ตามหา เออ ทีนี้ฉันก็เสร็จธุระของฉันแล้วนะผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย ดอกไม้เหรอโอ้ดอกไม้นี่นาอ๋อทำไมเหรอ ฮะให้ฉันงั้นเหรอ อ๋อ ขอบคุณมากนะ โอ้สุดยอดอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลย พวกเขาเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะผม เป็นเพื่อนดีกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเออ What about my cap? What about my seed? แล้วไหน <laughs> แต่ละคนพูดมาว่าแล้วไหนของแต่ละคนล่ะไหนแคปปี้บอกว่าไหนหมวกฉันไอออกนานบอกว่าไหนไหนเมล็ดทานตะวันฉันส่วนของบอสนี่บอกว่าแล้วไหนรักฉันล่ะ ให้ตายเถอะ ฉันเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะผม โอเคปะ เก็บได้สิ่งนี้กลับกันเถอะ ไมโครเวอร์ สี่กลีบ ไปทุกคนกลับไปหาโบกันเถอะ เย้โบ กลับมาแล้ว โอเคโบทำสีเขียวกันเถอะ อึ๊บ มา สีเขียวความโชคดีนะผม โอ้ว่าไงทุกคนไปเจอที่โรงเรียนงั้นเหรอใช่แพนด้า รู้ไหมว่าพวกคนอ่ะต้องต้องไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนนะ อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  บอส build school เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอสสร้างโรงเรียนว่าเดี๋ยวฟักไม่ใช่ละ ผมผมแปลเพราะว่าจะแปลมึนๆแต่ผมไม่น่าใช่อ่ะ <laughs> ดูจากการแปลแล้วไม่น่าใช่เออช่างมันสรุปแล้วคือได้สีเขียวแล้วกันนะผม หมายเลขสามนะผม rainbow color ไปเลย สีเขียว นิ่ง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  ได้ไปสามสีจากเจ็ดสีแล้วนะผม มันไม่เรียงสีตามไอ้นี่นะไม่เรียงสีตามตามเขาเรียกอะไรตามค่าของที่มันสีจริงๆอะ เรียงไปเรียงกลับอะไรเงี้ยค่าเหนือแสงใต้แสงแล้วบ้านไปเออไม่เกี่ยวกันเขาเรียงตามมั่วๆนะตามที่เขานึกออกมาได้ ได้สีที่สามแล้วนะผมสีเขียวครับ โอเคตามหาสีที่เหลือกันเลย หืม รู้ไหม เอ่อโอ้โห บางทีเนี่ยไอ้พวกบอกแสงมันก็ตกกระทบกับหยดน้ำเออรู้สึกว่าความรู้จะมากเกินไปนะในหัวฉันนะแม็กเวลเดี๋ยวก็ตายพอดีเออ เสียงฮาวดี้นี่นะ ฮาวดี้เป็นไรสไลด์หน่อยขอสไลด์หน่อย เอา ต้องไปข้างล่างสไลด์ไปไม่ได้ เป็นไรกัน ฮาวดี้งองแงอะไรเฮ้ยฮาวดี้ อืมพี่ชายฉันเนี่ย ไม่มีใครเข้าใจฉันเลยหรือไง เออ Hamtaro คืออย่างนี้นะฟังฉันเล่าหน่อย เอ๊ะแถวนี้นี่นะ อะไรพาพวกเรามาหาอะไรเนี่ยอะ อืมฉันไปเล่นที่สวนสวนสาธารณะกันเถอะหยุดเลยนะสแตน อ่าจิงเกิลบอกว่านกสีฟ้านะผม ทำไมนกสีฟ้าทำไม ฉันชื่อฮาวดี้ต่างหากเฟ้ยไม่ใช่ดอวี่ เออจิงเกิล bluebird ที่หมายถึงคืออะไรเหรอ ก็เขาบอกว่านกสีฟ้าเนี่ยจะทำให้สร้างความสุขนะผมเออ ถ้าเกิดได้รับมันซึ่ง bluebird เนี่ยถ้าเกิดเราได้ขนมาเนี่ยมันก็คงเป็นขนสีฟ้าใช่ไหมเออเราก็ได้สีฟ้าถูกใช่ไหมเออมันความคิดดีใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะฉันใช้สมองได้ดีแหละเออ บางครั้งใช้สมองได้ดีเดี๋ยวนะทำไมใช้คำว่า sometime ล่ะ เออ โอเคเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปแล้วนกสีฟ้ามีตัวตนอยู่จริงเว้ยแล้วแต่ละคนก็เถียงกันเรื่องประมาณว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่านะผม เออ อ้าวชิบหายแล้วตีกันแล้วเนี่ย ไม่มีใครฟังฉันเลยฟังกันก่อนทุกคน โอเค อ๋อหยุดไว้หยุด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  งั้นพวกเราไปสู้กันข้างนอกเลยเอ้ยเดี๋ยวงั้นพวกแกไปสู้กันข้างนอกเลยไป ไปจริงว่ะ บอสหัวร้อนว่ะ Hamtaro พวกเราจะปล่อยให้เขาไปไม่ได้นะ อืมนั่นสินะ งั้นเราตามเขาตามเขาไปเถอะ สถานที่ต่อไปนะผม park ทิกกี้ทิกกี้ park สวนสาธารณะนั่นเองเออ ใครเจอ bird ใครเจอ blue bird feather ใครเจอขนนกสีฟ้าก่อนเป็นผู้ชนะโอเคไหม เออ ได้แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อ ด้วยสมองและอะไรวะความสามารถของฉันเนี่ยจะทำให้ฉันหาเจอก่อนแน่ๆพวกนายเตรียมตัวแพ้ได้เลย เฮ้ย เอาวะ อ๋อตอนนี้แบ่งเป็นสองทีมนะผมแบ่งเป็นทีมสแตนกับฮาวดี้แล้วก็อีกสองตัวชื่ออะไรวะ เออ เอาละแยกกันหานะผมแบ่งเป็นสองทีม ใครหาเจอก่อนชนะ ส่วนเราตามมาทีหลังก็ ปล่อยพวกแมงโอเค เดี๋ยวเรากลับไปขับเฮาก่อนละกันนะผมเพราะว่า part นี้เรามาแค่เคลียร์ในเรื่องของอ่าสีเหลืองทุยใช่วะสีเขียวโอเคก็เดี๋ยวติดตามแบบ part หน้าที่ผมนายปริศาจอยู่เกมที่ชื่อว่า Hamtaro Rainbow Rescue นะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อมาตามงานต่อไปใหม่ครับบ๊ายบายถ้าเกิด part นี้แปลผิดพลาดอะไรขออภัยนะผมเพราะว่า part นี้อัดตอนช่วงเวลาดึกๆพอสมควรนะครับผมดึกมากๆเลยจะเช้าอยู่แล้วเนี่ยทำให้เกิดอาการเมาหนุ่มเจ้าไหมครับบ๊ายบาย